ฝั่งทางตะวันตกเนี่ยอย่างแรกก็คือความเป็นระบบนะครับเขาจะมีระบบในการที่จะรับนักศึกษาต่างชาตินะครับ
อืม
อาจจะเรียกว่าเป็นมีความเป็นระบบมากกว่านะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่องของระบบ host นะครับสำหรับคนที่ต้องการไปเรียนภาษาเรียนปริญญาสามารถไปอยู่ที่ host ได้การจัดการจองห้องพักแล้วก็การเปิดบัญชีอะไรต่างๆจะมีความเป็นระบบมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ เรื่องของใบตอบรับแล้วนะครับเราจะติดต่อกับมหาลัยเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกนะครับค่อนข้าง
ค่ะ อืม
มีความลื่นไหลในเรื่องในส่วนนี้นะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าถ้าน้องบางคนเนี่ยอยากจะไปทำงานพาร์ทไทม์วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องของของการเรียนนะครับเพราะว่าการเรียนน่าจะเป็นเรื่องของแต่ละคนว่าเราต้องการเรียนในสาขาอะไรยังไงนะครับแต่ว่าชีวิตหลังจากนั้นเช่นบางคนอยากจะทำงานพาร์ทไทม์ผมแนะนำว่าถ้าเรามีความรู้ในส่วนของงานที่เราคิดว่าเราจะไปทำหรือเรามีประสบการณ์ก่อนอันนี้เราจะทำให้เราได้เปรียบกว่านักเรียนคนอื่นนะครับเช่นอย่างที่ผมอธิบายไปเช่นบางคนอาจจะไปเรียนเรื่องของการทำเบเกอรี่
อืม
นะครับการทำขนมนะครับถ้าเขาได้ไปอยู่ที่ ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับเขาไปฝึกงานหรือเขาไปสมัครงานร้านทำขนมอย่างต่างอย่างเงี้ยหรือบางคนมีความรู้ด้านการทำเป็นบาริสต้าการชงกาแฟนะครับเขาก็จะสามารถหางานได้ง่ายกว่า
อืม ค่ะ อื
คนที่ไม่มีประสบการณ์เลย
ม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำในส่วนของชีวิตหลังจากที่เรียนนะครับ
ค่ะ ฝากติดตามรายการ The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ